พริกชี้ฟ้าแดง ตามด้วยกระเทียม ย่าชอบมะเขือเทศใส่มะเขือเทศหลายๆจ้ะ ผงชูรสใส่เยอะอร่อยค่ะใส่น้อยอร่อยน้อย น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำปลา ชอบเปรี้ยวก็ใส่ลงไปเลยจ้ะมะนาว ย่าก็สิยั่วยั่วให้มันเข้ากันซะก่อนจ้ะ ให้น้ำมะเขือเทศแตก ความฉ่ำของน้ำมะเขือเทศ ยั่วให้เข้ากันซะก่อนเด้อจ้ะ แล้วเราก็ซิมเบิ่งก็ได้ ว่าได้รสชาติที่เราต้องการบ่ ถ้าเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็จั่งใส่เส้นมะฮุ่งลงไปมะละกอลงไปจ้ะ ย่ากินเปรี้ยวหวานเด้อจ้ะ เสร็จแล้วเราได้ที่แล้วก็ ใส่เส้นมะละกอลงไป ง่ายๆจ้ะสูตรย่า เราจะปรุงก่อนได้รสชาติแล้วจั่งเอาเส้นลงไปจ้ะ ผู้ใดตำบ่เป็นกะ แซ่บ สูตรล้างครกจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า สูตรล้างครกจ้า มาเด้อจ้าส้มตำแซบๆย่าหมุนเบลเยี่ยม เป็นตาแซ่บบ่จ้านี่จ้าคำใหญ่ๆย่าตำออกรสเปรี้ยวหวานจ้า เบิ่งสีสัน น้ำส้มตำย่าเป็นตานัวบ่จ้าเปรี้ยวหวาน แซ่บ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 จ้ามาเด้อ แซ่บแซ่บคำใหญ่ๆมาเด้อจ้า สูตรนี้ลองเอาไปตำเบิ่งเด้อจ้าแซ่บแซ่บ ส้มตำยั่วๆสูตรเลียมือเลียจานมาเด้อจ้า